สวัสดี ชาวสีชมพูทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตทุกท่านให้รู้จักกับ app Strava เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม Virtual Running ประจำกีฬาสี 2564 ที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ ขั้นตอนแรกให้ทุกท่านเข้าสู่หน้าจอ App Store เพื่อทำการดาวน์โหลดแอป Strava ให้ทุกท่านพิมพ์คำว่า Strava S T R A V A เพื่อค้นหา หลังจากนั้นให้ทุกท่านดำเนินการกดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดแอป Strava ใน App Store ของท่าน หากว่าท่านใช้โทรศัพท์ที่เป็น Android ก็ใช้ Google App Store นะครับ เพื่อค้นหาแอป Strava และดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เข้าสู่อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือของท่าน ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้น ให้ทุกท่านดำเนินการเปิดแอป Strava ซึ่งปรากฏอยู่บนหน้าจอโฮมของโทรศัพท์มือถือของท่าน อันดับต่อไปนะครับ ท่านก็จะเข้าสู่หน้าของแอป Strava ให้ทุกท่านดำเนินการสมัครสมาชิกแอป Strava ด้วยการกด Sign up ผมแนะนำนะครับ กด Sign up with email ซึ่งอยู่ในปุ่มด้านล่างสุดของหน้าแอป Strava ดำเนินการกดนะครับที่ Sign up with email เข้าสู่หน้าต่อไป Sign up with email ให้ทุกท่านใช้อีเมล address ส่วนตัวของท่าน พิมพ์ลงไปในบล็อก ส่วนที่เป็นอีเมล เป็นอีเมลส่วนตัวนะครับ อย่างของผมก็ใช้อีเมลนี้ ในการสมัครแอป Strava พิมพ์ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากพิมพ์อีเมลแล้ว ในบล็อกถัดไปก็จะเป็นบล็อกด้านล่างส่วนที่เป็น Password ให้ทุกท่านดำเนินการพิมพ์ Password นะครับ ต้องประกอบไปด้วยอักษรและตัวเลขรวมกันอย่างน้อย 8 ตัวนะครับ แล้วก็กด agree and sign up หมุนติ้วติ้วติ้วสักครู่ แล้วก็จะกดเข้าสู่หน้าต่อไปคือ create your profile ให้กดอนุญาต แล้วก็ นะครับ ดำเนินการใส่คำว่า first name ผมก็อาจจะใช้ first name เป็นภาษาอังกฤษก็ได้แบบนี้นะครับ แต่ไม่เอา เพื่อความง่ายนะครับ ผมแนะนำเลยครับ ในบล็อก first name ให้ทุกท่านพิมพ์ชื่อภาษาไทยของท่านลงไป ในส่วนของ last name หรือส่วนนามสกุล ให้ท่านใส่หน่วยงานของท่านเป็นภาษาไทยเช่นกัน เพื่อง่ายต่อการติดตาม หลังจากนั้นท่านก็กดเลือกวันที่ในบล็อก date of birth นะครับ มันจะยากนิดหนึ่งนะครับ ค่อยๆช่วยกันนะครับ อันนี้ใช้เป็นพุทธศักราชนะครับ กดเลือกเพศนะครับ แล้วก็เข้าสู่หน้าถัดไปนะครับ Can we contact you กด yes หรือ no แล้วแต่พี่ครับ กด skip หน้าถัดไปเลยนะครับ อย่าไปสมัครเอาเงินนะครับ อย่าไปเสียเงิน subscription นะครับ ทำแบบผมอันนี้ถือว่าเข้ามาสู่หน้านี้ถ้าเกิดกดสมัครรับเนี่ย ถือว่าเสียเงินฟรีไป 1,850 บาทต่อปีเลยนะครับ ไม่ต้องกดนะครับ กด skip ตรงหัวมุมด้านขวามือนะครับ และเข้าสู่หน้าถัดไปนะครับ อันนี้เป็น ready to record ให้กด let's go ตรงหัวมุมข้างขวาปุ่มสีส้มนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่หน้า allow location access จะขึ้นหน้าแผนที่ขึ้นมาแบบนี้ ให้ทุกท่านกดคำว่า yes เพื่อยอมรับ หลังจากนั้นก็จะมีให้ choose a sport ขึ้นมา ให้ทุกท่านกดคำว่า run ที่อยู่บนสุด ที่เป็นเครื่องหมายรองเท้าวิ่งอยู่บนสุดนะครับ หลังจากนั้นเครื่องอุปกรณ์โทรศัพท์ของทุกท่านก็จะทำการลงตำแหน่ง GPS เพื่อหาตำแหน่งของทุกท่านนะครับ หลังจากนั้น ก็อันนี้ถ้าเกิดมีหน้าไหนขึ้นมานะครับ แนะนำทุกท่านกด skip skip ให้หมดนะครับ กด skip for now นะครับ อันนี้ก็ skip นะครับ ไม่ต้องไป follow ใครมากมาย สมัครกันก่อนนะครับ skip กันไปก่อนนะครับ ก็กด skip ตรงขวามือนะครับ ขวาบนนะครับ กดแบบผมนะครับ เรียบร้อย Welcome ปุณณพัฒน์ Welcome ทุกท่านเข้าสู่ app Strava ให้กดเครื่องหมาย Done ซึ่งอยู่ในกรอบสีส้ม แล้วก็เข้าสู่หน้าจอ Home นะครับ ง่ายมากๆนะครับ พอเข้าสู่หน้าจอ Home ก็จะมีหลายๆคำสั่ง ซึ่งก็ชวนเวียนหัวเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องสนใจ รอสักครู่นะครับ วิดีโอยังดำเนินต่อไปที่หน้าจอนี้ จริงๆก็จะมีหลายอันนะครับ ท่านบางท่านก็อาจจะสามารถ Connect GPS ผ่านทางนาฬิกานะครับ ได้นะครับ เอาละก็เข้าสู่หน้าจอถัดไปให้กดตรงหน้าจอ U นะครับ เครื่องหมาย U ปุ่ม U ตรงหัวมุมขวามือนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอ U นะครับ ก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะนะครับ progress นะครับ เพื่อดูว่าท่านวิ่งได้ระยะทางขนาดไหน เวลาขนาดไหน มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง Activity เมื่อสักครู่นี้ก็คล้าย ๆ กัน จะสามารถ Connect กับ GPS Watch หรือว่าคอมพิวเตอร์ได้ สามารถ Record เส้นทางต่างๆได้ สามารถ Subscribe to Strava เพื่อเสียเงินได้ สามารถปรับแต่งความเป็นส่วนตัวให้ท่านได้ และก็ในปุ่มถัดไปปุ่มโปรไฟล์ก็จะเข้าสู่หน้าโปรไฟล์ของท่านนะครับ ให้ทุกท่านกดที่ Edit for Profile Edit Profile นะครับ Edit Profile นะครับ ซึ่งอยู่บริเวณหัวมุมขวามือ ใต้ต่อชื่อภาษาไทยของท่านนั่นเอง กด Edit Profile เพื่อเข้าสู่หน้าโปรไฟล์ คลิกวงกลมที่อยู่ด้านซ้ายมือของชื่อสกุลของท่าน และกด Take Picture เลือกรูปภาพที่ท่านต้องการจะใช้เป็นรูปประจำโปรไฟล์ กดเลือกตรงหัวมุมขวามือ หลังจากนั้นก็ดำเนินการปรับเปลี่ยนข้อมูลตามที่ท่านต้องการ เช่น ส่วนของ City ใส่คำว่า บุรีรัมย์หรือเมืองบุรีรัมย์ ส่วนของ State ก็ใส่ชื่อจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนของ Gender ด้านล่างนะครับ ก็เลือกเพศตามต้องการ ส่วนของน้ำหนักก็ใส่น้ำหนักของท่านเข้าไป ตัวเลขสมมุติ 89 กิโลกรัมเป็นต้น ท่านก็ดำเนินการใส่ข้อมูลตามที่ท่านต้องการ เมื่อครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ท่านก็กดเซฟบริเวณหัวมุมขวามือด้านบน ข้อมูลทั้งหมดของท่านก็จะเซฟเข้าสู่ app Strava หลังจากนั้นนะครับ ขอให้ท่านอดใจรอสักครู่ เพื่อให้ระบบทำการบันทึกข้อมูลทั้งหมดของท่าน Complete แล้วก็กด Continue นะครับ กด Skip ขวามือส่วนบนนะครับ ไม่ต้อง Subscribe เสียเงิน หลังจากนั้นก็กด Skip for now ด้านใต้ ยังไม่ต้องมีเพื่อนตอนนี้ไม่ต้องมี Contact ตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยกดเครื่องหมาย Done นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็อันนี้เป็นหน้าส่วนของ You แถบ You จะอยู่บริเวณหัวมุมขวาล่างสุดนะครับ ให้เลื่อนมาจิ้มตรงแถบ Group ซึ่งอยู่ติดกับ You นะครับ ในแถบ Group นั้นจะมีแถบด้านล่างได้แก่แถบ Active Challenge แล้วก็ Clubs ให้เลื่อนมากดตรงบริเวณ Clubs นะครับ จะเห็นสีชมพู BRH 2021 รวมถึง Clubs ของสีอื่นๆนะครับ รวมอยู่ทั้งหมดนะครับ ท่านไม่ต้องไปยุ่งกับสีอื่น ให้ท่านเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มนะครับของ Clubs สีชมพู BRH 2021 ด้วยการกด Join นะครับ อย่าไปยุ่งกับสีอื่นนะครับ มิฉะนั้นชื่อของท่านจะไปปรากฏอยู่กับสีอื่นครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ได้เข้าร่วมกลุ่มสีชมพู BRH 2021 แล้วนะครับ อันนี้คือโฉมหน้าของ Home นะครับ ของ Club สีชมพู BRH 2021 ทั้งหมดนะครับ จะเห็นแถบ 3 แถบนะครับ ด้านใต้ต่อสีชมพู BRH 2021 จะมี Runner Activities แล้วก็ Post นะครับ ในส่วนของ Runners เนี่ยจะเป็นนักวิ่งทั้งหมดนะครับ ที่ได้ทำการสมัครและเข้าร่วมในกลุ่ม BRH สีชมพู 2021 ทั้งหมดนะครับ ซึ่งท่านจะเห็นว่าจำนวนสมาชิกตอนนี้มี 58 Runners จาก 700 กว่าคนนะครับ ซึ่งยังมีจำนวนคนเข้าร่วมน้อยอยู่มากนะครับ ในส่วนของ Activities จะเป็นบันทึกกิจกรรมการเดินวิ่งของสมาชิกกลุ่มทั้งหมดนะครับ เอาไว้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีหลากหลายนะครับ กิจกรรมของการเดินวิ่งของท่าน ถ้าเกิดท่านได้ทำการ Record และได้ทำการ Publish นะครับ ข้อมูลทั้งหมดจะอยู่ใน Club Activity Feed นะครับ ก็มีหลายท่านที่เข้าร่วมแล้วก็บันทึกเอาไว้ ตั้งแต่อาจารย์แพทย์นะครับ intern คุณพยาบาล รวมถึงนักศึกษาแพทย์ แล้วก็บุคลากรทุกฝ่ายด้วยครับ ซึ่งต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับ ท่านสามารถกดโพสต์ได้ ในกรณีที่ท่านไม่ได้ทำการเดินวิ่งนะครับ ท่านก็สามารถโพสต์เหมือนกับโพสต์ Facebook เหมือนกับโพสต์ไทม์ไลน์ทั่วๆไป กดโพสต์ อย่างของผม ผมก็อยากจะโพสต์บ้าง ผมไม่ได้เดินวิ่งไม่ได้บันทึกนะครับ แต่ผมก็อยากจะกดโพสต์ข้อความ ผมก็สามารถกดโพสต์ข้อความได้ สามารถกด add รูปที่ผมต้องการจะนำเสนอได้นะครับ หลังจากที่ผมพอใจแล้วผมก็กด Publish โพสต์ของผมก็จะปรากฏตัวอยู่ในไทม์ไลน์นะครับ ในส่วนของโพสต์นะครับ กรณีที่ผมไม่พอใจและอยากจะเอาโพสต์นั้นออก ผมก็สามารถที่จะกดปุ่มนะครับ จุดจุด3จุดบริเวณหัวมุม แล้วก็กด discard ออกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโฉมหน้า Home นะครับ ทั้งหมดนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้เข้าร่วมกลุ่มสีชมพู BRH 2021 นะครับ ไปก็เริ่มการ Record กดปุ่ม Record ที่อยู่ติดกับปุ่ม Groups เข้าสู่หน้า Record รอสักครู่ Setting ตอนนี้จะเป็น Setting Run อยู่แล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องปรับเปลี่ยน Setting ของ Sport นะครับ GPS จะอัปเดตตำแหน่งที่ท่านอยู่ ให้ท่านเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินวิ่ง เมื่อท่านพร้อมแล้ว ให้ท่านกดปุ่ม Start ที่อยู่ด้านล่าง หน้า Record จะประกอบด้วย ส่วนบนคือ Time คือระยะเวลาที่ท่านใช้ทั้งหมด แถบกลาง AVG Pace หรือ Average Pace คืออัตราเร็วเฉลี่ยในการทำกิจกรรม มุมขวาล่างคือ Distance หรือระยะทางที่ท่านใช้ทั้งหมด ท่านสามารถเดินวิ่งด้วยอัตราเร็วเท่าเดิม แต่ในกรณีที่ท่านต้องการจะขึ้นยานพาหนะ หรือต้องการจะขี่ม้า หรือต้องการจะขึ้นลิฟต์ AVG Pace จะเปลี่ยนแปลงจากอัตราปกติในการเดินวิ่งกลายเป็นอัตราที่เร็วขึ้น ซึ่งจะถูกทีมคณะกรรมการตัดออกทั้งหมด ดังนั้นเมื่อท่านเดินวิ่งเสร็จและต้องการจะเปลี่ยนความเร็วขึ้นยานพาหนะ ผมแนะนำให้ท่านกดปุ่ม Stop หรือปุ่มสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านล่าง หลังจากกดปุ่ม Stop แล้วจะเข้าสู่หน้าลักษณะแบบนี้ คือหน้า Stop นะครับ จะมีปุ่ม 2 ปุ่มด้านล่าง คือปุ่ม Resume และปุ่ม Finish นะครับ หน้าที่ของปุ่ม Resume ก็คือหลังจากที่ท่านขึ้นยานพาหนะ เปลี่ยนความเร็วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากว่าท่านต้องการที่จะกลับมาบันทึกการเดินวิ่งต่อเนื่องจากการเดินวิ่งเดิมที่ท่านทำเอาไว้นะครับ ท่านสามารถกดเลือกที่ปุ่ม Resume ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูตัวอย่างนะครับ หลังจากขึ้นรถปั่นจักรยาน ลงจากจักรยานเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม Resume เพื่อเดินวิ่งต่อ ข้อมูลของการเดินวิ่งครั้งต่อไป ก็จะถูกบันทึกต่อเนื่องจากข้อมูลการเดินวิ่งก่อนหน้านี้ โดยที่ไม่มีอัตราเร็วในการขึ้นยานพาหนะมากวน และก็ข้อมูลต่างๆ ก็จะยังถูกบันทึกเอาไว้ ไม่ถูกคณะกรรมการตัดออกทั้งหมด หากท่านพอใจแล้วในการเดินวิ่ง ก็ให้กดปุ่ม Stop หากว่าท่านต้องการจะเสร็จสิ้นการเดินวิ่งในครั้งนี้จริงๆ ก็ให้กดเลือกที่ปุ่ม Finish หน้า Save Activity ก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้ ท่านสามารถบันทึกข้อมูลต่างๆ ตามความต้องการของท่านได้เลย เช่น สามารถใส่ชื่อในส่วน Name ได้ สามารถแอดรูปภาพที่ท่านถ่ายรูปเอาไว้ในกิจกรรมของท่านเนาะ หรือท่านก็อาจจะใส่ description ความรู้สึกต่างๆนะครับ ลงไป ก็ขึ้นอยู่กับอัธยาศัยของท่านได้เลย แล้วก็กดปุ่ม Save Activity ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกบันทึกเข้าไปใน Activity Feed นะครับ ของสีชมพู BRS 2021 Club ในที่สุด ในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกคนหนึ่งของสีชมพู ผมขอเชิญชวนสมาชิกทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรม Virtual Running รวมทั้งกิจกรรมอื่นของกีฬาสีในครั้งนี้ เพื่อเป็นการแสดงสปิริตรวมถึงความเข้มแข็ง ให้ประจักษ์แก่สายตาชาวโรงพยาบาลบุรีรัมย์โดยพร้อมเพรียง ขอบคุณครับ